บ้านพร้อมที่ดินหลังละแสนมันจะมีจริงเหรอ ผมเห็นเคสนี้แล้วร้อนใจมากอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะครับผมประเด็นคือมันไม่สำคัญนะครับว่ามันจะมีจริงหรือไม่จริงไหมบ้านพร้อมที่ดินหลังละแสนก็อาจจะมีครับผมแต่วิธีการที่จะได้มามันก็ผมขอไม่พูดถึงละกันนะมันอาจจะมีคือโพสต์ต้นเรื่องอ่ะคือผมขายที่ดินใช่ไหมมันจะมีบ้านอยู่หลังนึงผมก็พิมพ์ไปประมาณเนี้ยเปิดหัวข้อไปอยากขายปุ๊บลดมา100,000ไอ้นี้เขาเข้าใจว่ามันบ้านพร้อมที่ดินหลังละแสนเนี่ยมันเป็นบ้านแบบเนี้ย นะ ผมให้คุณผู้ชมดูภาพก่อนนะประมาณเนี้ยเป็นบ้านหลังน้อยๆอย่างเงี้ยติดถนนลาดยางชุมชนพร้อมอย่างเงี้ยพร้อมเป็นโฉนดครบ นะ1ไร่กว่าอย่างเงี้ย
คือการพิมพ์หรือบางคำพูดอาจทำให้เข้าใจผิดกันได้ อันนี้ผมเข้าใจครับ เพราะมันเกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องปกติ แต่ให้ลองคิดสักนิดหนึ่งสมมุติคุณผู้ชมเข้าใจผิดอะว่าหลังเนี้ยบ้านพร้อมที่ดินแบบนี้เลยนะที่เห็นอยู่เนี่ย1ไร่66ตารางวาพร้อมบ้านติดถนนลาดยางชุมชนพร้อมน้ำไฟพร้อมอินเทอร์เน็ตพร้อมเนี่ย สมมุติเข้าใจผิดเป็น 100,000 ผมขอถามกลับหน่อยนะครับ ว่าแบบเนี้ยมันจะเป็น 100,000 ได้ไหมในชีวิตจริงอะครับผมเนี่ยให้คุณผู้ชมลองดูอะครับแบบเนี้ย
อันนี้คือกรณีที่ว่าเขาเข้าใจคำพูดผิดนะผมไม่ได้จะสื่อให้เป็นการหลอกลวงนะแต่ว่าอันนี้คือกรณีเข้าใจผิด ขนาดเข้าใจผิดนะครับผมนะยังเป็นได้ขนาดนี้ถ้าเกิดว่ามิจฉาชีพที่ตั้งใจจะหลอกเลยว่าเอาสไตล์นี้เลยแล้วก็บอกว่า 100,000 นะ ถ้าสนใจก็ให้โอนมาเลยอย่างเงี้ยถ้าเป็นมุมมิจฉาชีพอ่ะคือมันหลอกกันง่ายมากเลย
เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะมียกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะครับว่าการใช้เหตุผลและการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเหตุการณ์เดียวกันเลยเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันมหาศาลขนาดไหน
สิ่งที่ผมกำลังจะบอกกำลังจะเล่าต่อไปนี้มันเหมือนเป็นการเตือนนะครับนะไม่อยากให้ใครพลาดโดนหลอกหรือเสียเงินเพราะบทเรียนของความเจ็บปวดนะมันไม่มีใครอยากจะลิ้มลองอยู่แล้วนะฟังให้มันเป็นประสบการณ์ดีกว่าและอีกข้อหนึ่งก็เหมือนจะออกแนวบ่นๆหน่อยๆนะครับผมนะก็อยากให้ทุกคนฟังจริงถ้าใครอยากมีเกราะป้องกันนะไม่อยากโดนหลอกนะเสริมเกราะไว้ให้ตัวเองนะฟังเรื่องนี้นะครับผมใครจะได้ประโยชน์ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยขนาดไหนก็ตามผมก็ยินดีด้วยนะครับนะอยากให้ฟังให้จบจริงๆครับ คือหลังจากผมโทรเคลียร์และอธิบายให้คุณป้าเขาเข้าใจแล้วนะก็จบแต่ว่าประเด็นคือ เพื่อนเขานะเป็นคนที่ส่งโพสต์มาแล้วก็บอกว่าประมาณว่าหาหลังละแสนหาแบบถูกๆไม่ใช่เหรออย่างนี้รีบเลยนะเดี๋ยวไม่ทันอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยเอ๊ะตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของเราเลยนะครับและหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ด้วยนะฟังนะครับนะเพราะการตลาดยุคนี้นะครับนะทั้งโซเชียลนะครับแพลตฟอร์ม TikTok อย่างเงี้ยสังเกตนะว่ารูปแบบการทำคลิปจะค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะ เพราะอยากจะเน้นเร็วๆอยากจะเน้นแบบได้เลยเหมือนเมื่อก่อนน่ะคือกว่าเราจะคุยกันได้เนี่ยเราต้องส่งจดหมายกันใช่ไหมครับนะสมาธิสติเนี่ยแล้วก็เราอาจจะรอได้เราอาจจะเป็นคนใจเย็นแต่ด้วยยุคนี้ เราคิดถึงใครเราอยากคุยกับใครเราโทรเลยเราแชทเลยเราพิมพ์เลยเราไลน์เลยมันได้ปุ๊บได้ปั๊บได้ไวเลยทำให้สติและสมาธิของคนสมัยนี้ผมบอกตรงๆนะว่าสั้นมาก สติในการวิเคราะห์ตัดสินใจและแยกแยะคือ ไม่ค่อยมีนะ คือน้อยมากนะ ทำให้หลายๆเรื่องเราโดนหลอกโดนล่อตาโดนจูงใจได้ง่ายมากนะเพราะขาดแค่สติและความรอบคอบเท่านั้นเองอยากให้คุณผู้ชมคิดต่อดีๆนะทุกๆเรื่องเลยไม่ใช่แค่ในที่ดินนะหลายๆเรื่องอย่าง call center อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาโทรมาก็จะมีวิธีการนะที่จะพูดแบบ กระตุ้นเรานะถ้าไม่ทำอย่างนี้มันจะเกิดเหตุเสียนะเดี๋ยวจะเสียเยอะนะแนะนำให้ทำอย่างนี้เสียน้อยๆดีกว่าแต่มันก็คือเสียไงเข้าใจไหมคือเราต้องคิดต่อได้ว่าเรากำลัง ทำอะไรอยู่ใช้เหตุและผลนะครับไม่ได้ใช้อารมณ์ซะเป็นส่วนใหญ่
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจกับใช้เหตุผลในการตัดสินใจละกัน คุณผู้ชมจะได้รู้ความแตกต่างว่าแบบเนี้ยมันดีมันเสียยังไงนะ สมมติผมเป็นคนที่ทำงานใกล้เกษียณแล้วนะครับใกล้อายุก็จะใกล้60แล้วโอ้หน้าคืออยู่ <laughs> โอเค ใกล้เกษียณแล้วก็เหมือนว่าอยากจะได้ที่ดินแปลงเล็กๆสักแปลงแล้วก็ปลูกบ้านเพื่ออยู่ในบ้านปลายตามปกตินั่นแหละเนาะก็มีเงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็ไปหาดูหาที่ดินมาอุ้ยเจอ2แปลงถูกใจ2แปลงค่ะ2แปลงนี่มันมีดีมีเสียต่างกันแปลงแรกเลย1ไร่ราคา 500,000 กว่าบาทแต่ว่าอยู่ในชุมชนใหญ่ก็มีโรงพยาบาลมีร้านค้ามีตลาด มีน้ำมีไฟถนนหนทางก็โอเคสะดวกกับอีกแปลงหนึ่ง1ไร่เท่ากันแต่ว่า ราคาแค่ 200,000 บาทแต่ว่ามีแค่ไฟน้ำยังเดินไม่ถึงแล้วก็ห่างจากชุมชนมาประมาณสักพอสมควรนะก็ประมาณสักโลหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่แปลงละ 200,000 แปลงนี้เจ้าของเขาเสนอมาเพิ่มว่ามีอีก1คนที่กำลังจะวางจองถ้าไม่จองตอนนี้ก็จะให้คนอื่นแล้วนะก็จะขายคนอื่นแล้วด้วยความร้อนใจนะผมเป็นคนแก่ใกล้เกษียณแล้วโอ้เห็นว่ามันถูกนะ ครึ่งต่อข้อเลยนะแปลงหนึ่ง 500,000 แปลงหนึ่ง 200,000 โอ้ถ้างั้นเอาแปลง 200,000 แล้วกันนะไหนๆก็หามาได้แล้วโอ้ถูกดีก็ซื้อเลยตัดสินใจจองโอนเรียบร้อยครับผมแต่พอมายืนหน้าแปลงแล้วลองคิดดูดีๆเราจะสร้างบ้านอยู่ อีก6เดือนข้างหน้าไม่ใช่หรอ ไอ้แปลง 200,000 เนี่ยมันก็ตามทำเลนะ ก็ยังไม่มีชุมชนใช่ไหม แล้วเราจะอยู่ได้เหรอ น้ำประปาก็ยังไม่มีมาผ่านหน้าที่ แล้วเราจะทำยังไงสร้างบ้านไม่มีน้ำประปาเหรอจนมานึกได้ตอนสายไปแล้วตอนหลังว่าเราตัดสินใจด้วยอารมณ์เพราะเจ้าของเขาบอกว่ามีอีกหนึ่งคนที่กำลังจะรอแล้วถ้าเราไม่จองตอนนี้มันทำให้เรา นะ ละเลยในการใช้เหตุผลไปเพราะตอนแรกเราก็มีเหตุผลแล้วใช่ไหมว่าเราจะซื้อเพื่อสร้างบ้านในอีก6เดือนเนี่ยก็หลังเกษียณก็จะมาปลูกบ้านเลยแล้วแปลงแรก 500,000 มันก็ราคาตามทำเลใช่ไหมคือหลังเกษียณนะมันปลูกบ้านได้เลยไงอ่ะก็คือมันพร้อมอยู่แล้วแต่อีกแปลงนึงมันถูกก็จริงแต่ว่ามันไม่เข้ากับเป้าหมายของเราแต่เราโดนไอ้นี่ไปแล้วไงโดนคำพูดของเจ้าของอ่ะคือทำให้เราตัดสินใจเร็วโดยใช้อารมณ์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่จองตอนนี้เราโดนไปแล้วนะในการใช้อารมณ์ที่ไม่ได้ใช้เหตุผลเหตุผลจริงๆเราคืออะไร แล้วอารมณ์ของเราไปตัดสินใจแบบนั้นอะถ้าเหตุการณ์นี้เราใช้สติและเหตุผลในการตัดสินใจแทนอารมณ์มันจะไม่จบแบบนี้คุณผู้ชมเห็นภาพไหมครับลองมาคอมเมนต์คุยกันได้นะ